สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบพี่วายโยอีกนะคะ มาพบกันในช่วงวายโยชวนชิมค่ะ ก่อนที่เราวายโยจะชวนชิมนะคะ วายโยอยากจะมากล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ภาคใต้ของเรานะคะ มีหลายจังหวัดเลยที่น้ำท่วมนะคะ เกิดอุทกภัย เกิดเอ่อแบบภัยธรรมชาตินะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้กับประชาชนคนภาคใต้นะคะ ขอให้ผ่านพ้นเรื่องเลวร้ายไปด้วยดีนะคะ จากหนักขอให้กลายเป็นเบา ขอให้กลับมาสู่สภาวะปกติโดยเร็วพลันค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกครัวเรือนนะคะ ทุกครอบครัวของจังหวัดภาคใต้ที่ประสบพบกับอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะอ่าวันนี้เรามาชวนชิมกันนะคะอ่าที่เห็นตรงนั้นนี่คือปลาหมึกแดดเดียวที่เพิ่งทอดไปนะคะ วันนี้สตอเปิดได้ละลุงงี้งัดแต่เมื่อคืนนะต้องกินนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ส้มตำค่ะปลาหมึกแดดเดียวก็ต้องกินกับส้มตำนะคะ นี่มาเป็นถาดเลยวันนี้อืมดูดูความนัวนะคะ กินกับผักมากมายนะ ขนมจีน จะอะไรกันมากกันใหม่เหรอจ๊ะ ผัก ดูดูนี่ วีได้แล้ว วันนี้ไม่เน้นข้าวนะคะ ผักตูนชอบกินไหม ทูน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 ที่ชอบกินทูน เนาะ ก็กินกินกันไปมีนะ อืม มีกระเจี๊ยบด้วย เกลือพวงเหมือนเดิม เริ่มกินก่อนเนาะ โอเคสตอด้วยนิดนึงสตอสตอดูสิไม่เคยไม่เคยกินเลยสตอดองนะคะ อันนี้ชื่อว่าสวนลุงนึ่งนะคะสตอดองเรามาลองมาชิมกัน เกิดมาก็ไม่เคยกินอย่างนี้ใช่ไหมไม่ต้องลงต้องล้างเลยใช่ไหมอ่ะใส่ไปในส้มตำนั่นแหละ เอาให้มันเสดวให้ออกไปเลย ลองกินดูก่อนเนาะถ้าอร่อยก็โอเค ปลาหมึก เอามันเต็มที่ ขอใช้มือเนาะเหมือนเดิม อืม แซ่บส้มตำร้านแม่ครกทองค่ะ ดูซิเราลองเป็นไง แปลกๆอ่ะ ไม่ค่อยฟินแต่ก็อร่อยนะ ปลาหมึกแดดเดียว อืม ทูนอร่อย อันนี้คือทักตำถาดดีๆนี่เองนะ แซ่บและนัวมาก เอาส้มตำออกมาก่อน กินคนเดียว อร่อยคนเดียว วันนี้ภูเก็ตฝนไม่ตกค่ะ นัว เมื่อวานก็ชวนชิมรอบไปสิบสามนาที นัวจริง วันนี้ไม่กินข้าว แต่เหมือนกินนะ แก้เผ็ดเลี่ยน แก้เผ็ดหน่อย ปลาหมึกแดดเดียว สตอดอง แปลกดีเนาะ แต่ชอบกินสดมากกว่า ว่างๆจะถ่ายทอดสดค่ะ ไม่ลืม ให้พอว่างก่อน นัว มื้อนี้ก็ ส้มตำห้าสิบ ขนมจีน สิบบาท ผักมีอยู่แล้ว ปลาหมึกก็มีอยู่แล้ว สอดองค่ายมา นัว ชอบกินทูนสดๆ อืม เอ๊ะปูดองทำไง อืม ชิมกำลังเค็มกำลังพอดี ส้มตำปูปลาร้านี่นะ ต้องให้เขานะแม่ครกทองน่ะ ของเขาดีจริงๆน้ำปลาร้าเขา คงชวนชิมให้ไม่หมดนะคะ ไม่ใช่กินไม่หมดนะ เพียงแต่ว่าถ้าชวนชิมไทยทั้งหมดเนี่ย คลิปน่าจะประมาณยี่สิบนาที เดี๋ยวจะนานไป คนดูจะเบื่อด้วย นัวมาก น้ำปลาร้าแบบว่าช่วยชีวิต อืม แก้เผ็ดหน่อย ปลาหมึกแดดเดียว สตอดองมันแบบ ไม่เคยกินอ่ะเหมือนกระเดียม ปกติคนชอบกินสตอนะ แต่ว่า สตอดองในครั้งแรก ไม่เคยกินเลย อืม นัวนัวนัว ตัวนี้เค็ม กินแบบเนี้ยกินได้ที่บ้านที่เดียวเนาะ ข้างนอกคงกินไม่ได้อะถ้าไปกินข้างนอกคือแบบ อีนี่มุมมากไปขนาดนั้น แต่พี่กินข้างนอกพี่ก็กินอย่างนี้นะ นอกจากกินกับคนที่ไม่คุ้นเคยไม่ใช่กับเพื่อนเนี่ย ก็จะกินดีกว่านี้ กลัวเขาจะอ้วกเห็นไหมเดี๋ยวกิน โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอกินต่อแต่ขอปิดคลิปก่อนนะคะ ก่อนปิดคลิปขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะก็ ปีใหม่แล้วเนาะก็ไม่ใช่แค่เริ่มต้นแค่ปีใหม่เอ่อในฐานะที่พี่ผ่านน้ำร้อนมาก่อนนะคะ ก็ผ่านอะไรมามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีและเรื่องราวที่ไม่ดีและสิ่งที่ทำผิดพลาดก็อยากจะบอกน้องๆทุกๆคนนะคะว่า โอกาสเนี่ย มันไม่ได้มีบ่อยๆนะคะและเวลาก็ไม่สามารถจะย้อนกลับไปคืนมาได้ ก็อยากให้น้องๆเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนว่าพรุ่งนี้มันไม่มีนะคะ คืออย่าพยายามไปสร้างความสุขแล้วเราต้องมานั่งเดือดร้อน ในอนาคตนะคะ รู้จักเก็บนะคะ รู้จักใช้ รู้จักออมนะคะ สร้างต้นทุนชีวิตให้ เอ่อ ให้ดีนะคะ เวลาเราอายุมากเข้านะคะ โอกาสมันลดน้อยลง นะคะ เวลาถ้าคนเรามีต้นทุนชีวิตดี อะไรดีๆมันก็ต้องตามมาค่ะนะคะ ใช้ชีวิตอย่า อย่างไม่ประมาทนะคะ นะคะ ก็อย่าหวังน้ำบ่อหน้า อย่าคิดว่าเราก็หาได้หาได้ ที่มาบอกเนี่ย พี่วายโยก็ไม่ใช่ตัวอย่างหรือแต่ เอ่อ เป็นแม่แบบที่ดีให้ใครได้ แต่ชีวิตเคยล้ม เคยลุกมาหลายครั้งนะคะ ล้มล้มลุกลุก แต่ ก็อยากจะเตือนน้องๆ อยากจะบอกน้องๆ ว่า รู้จักเก็บ รู้จักใช้นะคะ เวลาบั้นปลายมาจะได้สบายนะคะ อยากทำอะไรถ้ามีต้นทุนมันก็ ดีไปแปดอย่างนะคะ ไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนกับชีวิตที่ ไม่สู้ดีกับชีวิตที่มันรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรดีนะคะ เริ่มต้นกันใหม่นะคะ อย่านะคะ อย่าคิดว่าชีวิตตัวเองไม่มีค่า อย่าคิดว่าเออแบบ ฉันมันมันแย่ชีวิตมันแย่ เราเริ่มต้นใหม่กันได้ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ สู้ต่อไปค่ะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ก็เป็นสิ่งที่พิเศษสุดในชีวิตเราแล้วนะคะ เรายังสามารถมีลมหายใจเพื่อที่จะแก้ไขและเพื่อที่จะต่อสู้กับชีวิตกันต่อไป เพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น เป็นสุขมากกว่าเดิม และเป็นมีชีวิตที่คุณภาพมากกว่าเดิม สวัสดีค่ะ